สวัสดีครับวันนี้มาพบนกชาแนล นะครับวันนี้มากินปลาเผาแล้วก็ตำมะละกอและค่ะ ปลานิ่นโตใหญ่ไปตกจากมาเองโตสดๆเลยครับ <coughs> ติบเขา ใหญ่ <laughs> ฮ้อนๆเลย นี่เข้ากะไปติบเขา ไปติบเขา อุ้ยหิวเขาแห้งแหละ ครับ ครับ
ตักเลย แซ่บเลย
แซ่บแห้ง
ทำเลย สดสด
ครับ
ดูก่อน
ดูสดน้ำเบิ่ง จับ
เดี๋ยวเรามาจะเจอนะ
นี่เข้าไปนี่ แซ่บๆครับ
ครับมีเรียน พี่น้อง ใส่ที่มือเลยอย่างนี้ ตบเขา คอยยำน้ำคาคอ ทำสดกัน แข็งแรง ลุกไปปลา
อืม แซ่บ
ไปปลา
อืม
ปลาไป เฮ้ยไป เจอกันโอ้ ครับ
อืม
แซ่บกว่านี้ก็บ่มีแล้วพี่น้อง เอามา
กินเนาะ
ลุกไป จะแซ่บ ทำ ให้จักโลครับ
ล้าน ให้ล้านโลเลยครับ แซ่บแฮง
ไป ลุก เอา ตักน้ำ โอ้คำใหญ่ครับผมโอ้ยสดตำบักหุ่งนำ น้ำน้ำ แซ่บพัฒนาเลย
จับ แซ่บแล้ว บักหุ่งเหิ่มครับ จับ มากินนำกันเด้อครับ
ไป
อืม
ครับ แซ่บ
อืมแซ่บ
แซ่บแฮง
แซ่บ สะใภ้จะลอกกินแซ่บแน่นอน ครับ สด ค่ะ แซ่บแห้ง แซ่บแห้ง
ฝากให้แม่ FC กดไลค์
ฝากแม่แม่ FC เดี๋ยวมาติดตามให้น้องระเบ้อไอ้วุ่นไอ้ว่ายพ่อดำแม่นกได้เลยครับ
อิ่มแล้ว เอออีกห้าคำเดียว เลิกหนีพอ เป็นตาแซ่บแล้ววะ แซ่บแฮงเนาะ
แซ่บแห้ง
โอ้ ครับ เอ๊ะ ผมไม่หลอก ข้างนอก ดึงเข้าไป
ภูเขาศิลปิน มันแซ่บ มันเหนียว ตอนนี้ต้องปลาเผาครับ สุดแล้ว
พออิ่มได้ ได้ คำสุดท้าย
คำสุดท้ายแล้ว
เอา
สำหรับพี่ๆ น้องๆ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องระเบ้อ เดี๋ยววน บ๊ายบาย พ่อดำ แม่นก แน่ด้วยครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยระเบอร์ สำหรับคลิปนี้ครับ ครับ